ครึ่งปีหลังนี้อยากให้ชีวิตปังขึ้นแหมหน่อย ลองแวะมูที่หกวัดดังในเจียงใหม่ฮับพลังบวกเติมพลังใจให้กับชีวิตกับตี้แรกวัดป่าแดดเด่นเรื่องขอการงาน วัดเก่าแก่ขึ้นชื่อเรื่องขอพรจากองค์พระพิฆเนศหลายคนเชื่อว่าฮื้อพรแม่นตึงเรื่องงานความก้าวหน้า ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะแหมหลายจุดบอกเลยว่ามาที่นี่ได้มูครบตึงงานเงินแล้วก็ความก้าวหน้า วัดพระธาตุดอยคำวัดยอดฮิตสำหรับสายขอพรกับหลวงพ่อทันใจ จุดนี้ต้องขอทีละเรื่องแบบเน้นๆบ่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความฮักก็ปังได้ ต้องขอแบบตั้งใจแล้วจะหันผลเร็ว เสริมดวงโชคลาภที่บอกเลยว่าสายมูห้ามพลาด วัดโลกโมลีใครอยากสมหวังเรื่องความฮักต้องขอพรกับพระนางจีรประภาเทวีเสริมดวงความฮักเสริมงานเสริมโชคแบบครบๆ แล้วในวัดยังมีมุมสงบสงบเพื่อเตียวเล่นพักใจแหมหลายจุด วัดศรีดอนมูลวัดสวยสุดสงบในอำเภอสารภีที่นี่โดดเด่นเรื่องขอพรโดยเฉพาะเรื่องการงานและก็ความรุ่งเรืองในชีวิตใครต้องการไหว้ขอพรแล้วก็พักผ่อนจิตใจต้องมาที่นี่ วัดศรีสุพรรณวัดนี้บ่ใช่แค่สวยแต่ยังโดดเด่นเรื่องโชคลาภงานเงินใครอยากให้งานมั่นคงต้องลองขอพรกับองค์พระพิฆเนศทรงเครื่องล้านนา เรื่องการงานต้องมาไหว้ขอพรเสริมดวงเพื่อการงานรุ่งเรืองแล้วก็มั่นคงต้องมาที่นี่เนอะวัดเจ็ดยอดวัดประจำปีมะเสงที่นี่คนแห่มาขอพรกับไหว้บูชากับพระเจ้าทันใจ จุดเด่นของที่นี่คือเจดีย์เจ็ดยอดเก่าแก่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นงูไผ่เกิดปีมะเสงแนะนำเพื่อมาที่นี่เพราะว่าจะได้เสริมดวงความขลังเข้าไปแหมไผ่อยากให้ครึ่งปีหลังมีแต่สิ่งดีๆ ลองตามพิกัดหกวัดดังสายมูนี่เนอะ
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอเนอเจ้า ขอบคุณเจ้า